โอ้โหลูกปลาอะไรโอ้ยโอ้ย โอ้ยปลาดุกอีกแล้ว โอ้9 โลครึ่งเลยนั่นน่ะ โอ้ย นี่ สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆนะทุกท่านค่ะวันนี้จะพามาตกปลานะคะนี่ค่ะได้แล้วค่ะหนึ่งแต้ม ไปค่ะไปลุยกันเลย โอ้ โห นี่ โอ้โหกว่าจะเอาได้นี่ค่ะสุดยอดเลยนะคะ อุ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยนึกว่าไม่มีตัวแค่นี้นะ อุ้ยนี่ โหดู นี่ค่ะ สุดยอดเจ๋ว โอ้โหลูกปลาอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ค่ะฮึ โอ้โห ปลาบู โอ้โห มาได้ไงอะ <laughs> แซวเลยค่ะ <laughs> กินเหยื่อด้วยสุดยอด นี่ค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ สุดยอดเลย ตะกี้เห็นปลาอยู่แถวนี้ ไปไกลมากก็ไม่ได้ กลัว กลัวอะไร กลัวตกน้ำ โอ้โห โอ้โห นี่ค่ะ ตำแหน่งที่เขาอยู่ตรง ท่อนไม้ตรงนั้น โอ้โห นี่ค่ะ แจ๋ว สุดยอด มาแล้วค่ะ สุดยอดเลย สถานการณ์คลี่คลายแล้ว ฝนหยุดแล้ว เอาเลย เอาให้เต็มที่ เอาให้สุด ไม่รู้จะอยู่ไหม อุ้ย นี่ นี่ค่ะ แจ๋ว เฮ้ย เอ้า ติดตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้โห <laughs> ไม่ได้ทันตั้งตัวเลย สุดยอดเลยค่ะ โอ้โห โอ้ย ปลาดุกอีกแล้วค่ะ โอ้โห นี่ แจ๋ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ ยอดเลยนะคะ วันนี้ได้ ปลาสามอย่าง มีปลาดุก ปลา อัน บู และปลาหมอเทศ เนี่ย สุดยอดเดี๋ยว โอ้โห เนี่ย มาละ ตามตามตาม ให้เขาติด ทีนี้ปล่อย ปล่อยเลย ไปเลย ไปเลย ไปไหม ไป ปล่อยเลย วิ่งแล้ววิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้วนี่ นี่ ไปเลยไปไป ไปไป ไปเลย ไป นี่ ตัวนี้นะคะ ตัวที่หลุดก็ไม่แน่อีกอันนี้ อุ้ย ถ้าไม่ดึงวิ่งไม่ได้แต่จะไม่ใช่ตัวเล็ก นะตัวเล็ก เยี่ยมแล้ว อุ้ยนี่อุ้ยไม่เล็ก <laughs> มีการบอกว่าตัวเล็กด้วยนะดูไม่เล็ก อุ้ยนี่ โอ้โห เนี่ย แจ๋ว สุดยอด แจ๋ว ตัวที่สองแล้วนะคะ เยี่ยม โอ้โห นี่ ตัวที่สองนะคะ โอ้โห นี่ นี่ค่ะ อุ๊ย <laughs> ที่รักเลยคันแข้งคันขาไปหมดละ โอ้โหสุดยอดแจ๋วเลยนะคะ ไม่ใช่ปลาบูของเราตายยัง ปลาบู โอ้โห นี่ ปลาดุกสองตัว ปลาบูปลาหมอเทศ เยี่ยม ต่อค่ะ นี่ผลงานตกปลาวันนี้นะคะ สุดยอดเลย แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ